การทำงานของปรมาณูธาตุแห่งพระเจ้า เรื่องพระเจ้าตอนที่ แปด ธรรมะจากธรรมชาติ อี พี ยี่สิบแปด อธิบายย่อยเรื่องการทำงานของปัญญาในระบบรู้ ซึ่งปัญญานี้เป็นตัวเริ่มต้น และนำพาการปฏิบัติ เป็นทั้งเซ็นเซอร์ตรวจสอบผลการปฏิบัติจนถึงความสำเร็จในที่สุด ปัญญานี้เป็นผลได้จากการปฏิบัติงานในระบบรู้เป็นสิ่งงอเดียว ที่ธรรมชาติมีไว้เป็นอาภรณ์ประดับกายของรู้เพื่อให้รู้เข้าถึงความจริงอันสูงสุดของธรรมชาติรู้กับสิ่งถูกรู้ต้องเสมอกัน โดยมีปัญญาเป็นตัวตัดสิน ซึ่งเป็นวิธีออกจากสังสารวัฏที่จะสำเร็จด้วยความรู้แจ้งเท่านั้น การรู้ แจ้งต่อสัจธรรมคือการประกาศภาวะของการรวมเป็นหนึ่งเดียวระหว่างธาตุรู้กับจิต โดยมีปัญญาเป็นผู้ทำให้เกิดผลสำเร็จปัญญานั้นเป็นเซ็นเซอร์ตรวจสภาพความสำเร็จอย่างอัตโนมัติ ซึ่งปัญญานี้จะถูกบูรณาการขึ้นจากธรรมชาติของธาตุรู้นั่นเองธาตุรู้นี้ จึงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของระบบรู้เป็นตัวบังคับให้เจริญมรรคเป็นผู้เจริญมรรคเป็นผู้ให้ผลและเป็นผู้เสวยผลด้วยพร้อมกันคือปัญญานั้น ทำให้จิตตื่น อยู่ตลอด ในทุกอาการของจิตและปัญญาเป็นทั้งตะเกียง เป็นทั้งแสงสว่างเป็นทั้งตัวรับสัญญาณเป็นทั้งผู้ปักธงแห่งความสำเร็จนี่แห และคือความหมายของความเป็นปรมาณูธาตุแห่งพระเจ้าที่เป็นทุกสิ่งอยู่ในธาตุรู้นี้ ต่อไปนี้แจ้งสความจริงที่จะยืนยันว่ารู้กับสิ่งถูกรู้เมื่อรวมกันแล้วจึงจะเกิดความสมบูรณ์สิ่งที่จะทำให้ธาตุรู้รวมกับจิตหรือเชออกไปนั้น ก็คือปัญญาหรืออวิชชาเท่านั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ทำลายอวิชชาเสีย เพราะอวิชชานี้คือตัวขัดขวางถ้าเราสังเกต ในระหว่างการปฏิบัตินั้นปัญญานี้เป็นตัวกลางเสมอถ้ามันถูกแทรกด้วยอวิชชาอวิชชา ก็ชิงการนำทางนั้นไปเสียปัญญานี้อยู่ในจิต ซึ่งคอยสังเกตสถานการณ์อยู่มันจะเห็นการทำงานของจิต ซึ่งมันเป็นผู้กำหนดสติลงไปพร้อมกับที่จะเห็นอาการของธาตุรู้ที่แสดงออกต่อ อบรับในแต่ละจังหวะจังหวะของการกำหนดจิตลงไปซึ่งการเคลื่อนไหว ในองคาพยพของจิตนี้ทุกอย่างเกิด พร้อมกันแต่ปัญญาเป็นผู้บริหารเป็นตัวทำให้จิตเคลื่อนไหว ในทุกกรณีปัญญานี้เองคือดวงตาของรู้ที่ทำหน้าที่สอดส่อง และรวบรวม และเป็นเซ็นเซอร์ของความสำเร็จในการวมเป็นหนึ่งระหว่างจิตกับตัวธรรมชาติที่ติดแนบคือธรรมชาติแห่งพระเจ้าหรือคือพระผู้สร้างที่เราจะเข้าถึงอย่างบริบูรณ์ด้วยปัญญาเห็นชัดนี้เองจงให้ความสังเกตเพ่งเล็งไปที่จิตความจริงแล้วจิตนี้เป็นเพียงผู้ประสบเหตุคือมาเยือนถึงสถานีธาตุรู้ที่มันไม่รู้จัก แล้วก็ส่งเสียงโวยวายออกไปด้วยความไม่รู้จักเมื่อรู้จักแล้ว ก็ระงับตัวอยู่ในตัวของมันนั่นเองคือความสำเร็จในตัวของมันเองและจังหวะนั้น ก็จะแสดงถึงความสำเร็จของการรวมเป็นหนึ่งระหว่างจิตกับธาตุรู้คำว่าจิตจิตนี้เป็นปรมาณูธาตุแห่งพระเจ้าที่ยังไม่สมบูรณ์ด้วยปัญญาซึ่งแม้จะมีความเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์อยู่ในตัวแต่มันไม่รู้จักฉะนั้นด้วยสัญชาตญาณนี้หรือจะเรียกว่าคุณแห่งธาตุรู้บริสุทธิ์นี้ก็ได้จึงพาตัวของมันกลับมาสู่ตัวของมันเองเพราะถึงอย่างไรความหลงในตัวมันก็ไม่เคยพาออกนอกขอบเขตธรรมชาติของตัวมันเองเลย เพราะมันคือผู้สร้างที่ย่อมให้บทเรียนย่อมให้ผลอันวิเศษเมื่อการเรียนถูกต้อง การบรรยายการทำงานของระบบรู้ที่มีปัญญาเป็นเครื่องนำพานี้เป็นเรื่องที่จะบอกเราทุกคนให้ทราบว่าด้วยความเป็นปรมาณูธาตุความเป็นพระเจ้าที่มีอยู่ในตัวของมนุษยชนทั้งหลายนี้พระเจ้าย่อมส่งให้ความไว้วางใจเสมอในทุกเจตจำนงเสรีของเราทุกคนเพราะปรมาณูธาตุแห่งพระเจ้านี้เป็นองค์แห่งจิตสำนึกที่จะบังคับการเดินทางของพวกเราให้ถูกต้องจะบังคับให้การเดินทางที่ผิดพลาดทุกสายถึงอย่างไรก็ต้องกลับมาการเดินทางที่ผิดพลาดของบุตรแห่งพระเจ้าทุกสายถึงอย่างไรก็ต้องกลับมาที่ความถูกต้องเสมอขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่าน ทั้งหลายด้วยความรัก